โค้ชพลังจิต 5D ปฏิวัติจิตใต้สำนึก สติธรรมเป็นสุขครูทางจิตวิญญาณยุคใหม่ การเข้าถึงแผนที่จิตวิญญาณ Spiritual Map อย่างง่ายๆนั้นจำเป็นต้องมีกุญแจที่เปิดไปสู่กระบวนการของจิตดังนี้ กุญแจดอกที่ 1 ความใส่ใจ attention เราต้องใส่ใจทุกเรื่องที่เราสนใจหรือต้องทำเราต้องพุ่งเป้าหมายไปที่สิ่งนั้นนอกจากนั้นยังต้องใส่ความเชื่อลงไปด้วย เราต้องใส่ความรู้สึกและความไว้วางใจต่อสิ่งที่เรากำลังใส่ใจอย่างชัดเจน แล้วเป้าหมายจะเกิดขึ้นกับเรา เมื่อความใส่ใจและความเชื่อต่อเนื่องกันดีแล้ว ให้เราใส่การตัดสินใจลงไป ซึ่งก็คือกุญแจดอกที่ 2 กุญแจดอกที่ 2 คือการตัดสินใจ decision กิจกรรมต่างๆที่เราคิดจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราตัดสินใจเริ่มลงมือปฏิบัติต่อสิ่งนั้น การตัดสินใจยืนยันที่จะทำให้เกิดความเป็นไปได้ ถ้าเราไม่ตัดสินใจทำกิจกรรมที่เราคิดไว้จะไม่เกิดขึ้น กุญแจดอกที่ 3 ความฉลาดทางอารมณ์ emotional intelligence เราต้องมีความสุขทางอารมณ์ พึงพอใจสิ่งที่เราทำและสิ่งที่เราเชื่อ เมื่อทำสิ่งใดก็ตามเราก็ต้องทำอย่างมีความสุข เมื่อเรามีความสุข สิ่งนั้นก็จะ สำเร็จขึ้นมา เช่นนี้จึงเรียกว่าความฉลาดทางอารมณ์ แล้วสิ่งที่เราต้องขจัดออกไปก็คือความกลัว สิ่งต่างๆเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้น เราจะทำมันด้วยความสุข กุญแจดอกที่ 4 สูตรในการตั้งเป้าหมาย Goal Setting Formula การที่คนเราจะประสบความสำเร็จได้ต้องมีสูตรหรือกลยุทธ์ที่ช่วยให้เราฟันฝ่า อุปสรรคต่างๆ และจงจำไว้เสมอว่าต้องเป็นตัวของตัวเอง พึ่งพาตัวเอง เมื่อเราเข้าใจกฎของการเรียนรู้เข้าใจตนเอง เราก็จะสามารถกระตุ้นและปลดปล่อยแรงบันดาลใจภายในให้เกิดความสำเร็จได้ กุญแจดอกที่ 5 คือฮีโร่เคล็ดลับในข้อนี้ก็คือเราต้องรู้สึกว่าเราทำได้ เราเป็นฮีโร่ แม้ว่าคนส่วนใหญ่อาจทำไม่ได้ก็ตาม เราต้องรู้สึกว่าเรามีศักยภาพและความสามารถ เรามีพลังมหาศาลที่เป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของเราอยู่ภายใน พลังมหาศาลนี้จะผลักดันให้เรากลายเป็นคนที่สามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาได้ เช่นเดียวกับเพลงฮีโร่ของมารายแครีเราต้องรู้สึกเสมอว่าเราเป็นฮีโร่เราเป็นคนเก่ง เราสามารถที่จะ เพิ่มพลังชีวิตให้เข้าถึงความสำเร็จและสิ่งที่ปรารถนาได้เช่นกัน กุญแจดอกที่ 6 คือสำเร็จความสำเร็จสุดยอด success เมื่อเราค้นพบความศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองลงมือทำและมีความสุขกับสิ่งที่ทำเริ่มต้นจากวันนี้ทำทุกอย่างตามความรู้สึกภายในบอกให้ทำแล้วจะกลายเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก เหตุที่เรา ทำได้ยากก็เพราะว่าเราไม่เชื่อมั่นตัวเอง เราจงเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำทุกอย่างได้สำเร็จความสำเร็จจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรารับฟังสัญชาตญาณของตนเอง ความสำเร็จจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรารู้จักจังหวะชีวิต ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำความสำเร็จ ไม่ใช่สิ่งซับซ้อน นี่คือกุญแจ6 ดอก เราจะสามารถบรรลุสิ่งสูงสุดในชีวิตตามที่เราต้องการ ให้เข้าใจแผนที่จิตวิญญาณ spiritual map แผนที่ทางจิตวิญญาณ spiritual map ไม่ใช่เพียงแค่กระดาษข้อความลงในกระดาษแต่มันเป็นการวางเป้าหมายสูงสุดในดวงวิญญาณไว้ในจิตแล้วทุกวันทุกเวลาทุกเวลาทุกนาทีแล้วภายในเราจะเรียนรู้นำพาสู่จุดหมายที่ต้องการนั่นเองและเราก็จะสามารถใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการอย่างแท้จริงผมว่าพูดเสมอว่าชีวิตคนเรามันต้องค้นพบสัจธรรมที่ยิ่งใหญ่ให้ได้การค้นพบสัจธรรมที่ยิ่งใหญ่ในมุมมองของผมก็คือการที่เรารู้จักตัวเองเข้าใจว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรมีชีวิตอยู่ทำไมและทำไมถึงใช้ชีวิต ให้คุ้มค่าเข้าใจว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรมีชีวิตอยู่ทำไมและใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่เกิดมาในโลกนี้ได้อย่างไรผมเชื่อว่ามีความจำเป็นและสำคัญมากต่อมนุษย์ในโลกนี้ที่จะต้องค้นหาความหมายอย่างแท้จริงปลดปล่อยตัวเราออกจากตัวตนเก่าเข้าสู่ตัวตนใหม่ที่ยอดเยี่ยมนี่คืองานโค้ชพลังจิตของผมตลอด10 ปีที่ผ่านมาโลกไม่ได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ทางกายภาพของเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแต่สิ่งที่เปลี่ยนความคิดและชีวิตของเราที่เป็นผลลัพธ์หลังจากที่เราได้เปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณภายในเสร็จสิ้นแล้วเมื่อเราเข้าใจความจริงของชีวิตในระดับสูงเราจะปลุกพลังอันยิ่งใหญ่ในตัวเราเราจะสามารถพิชิตยอดเขาที่สูงสุดได้ด้วยตัวเราเอง ยอดเขาที่สูงสุดเอเวอเรสต์คือสิ่งที่อยู่ในใจของเราเองเราพิชิตตนเองได้ก็สามารถพิชิตยอดเขาที่สูงสุดได้ ในหนังสือโค้ชพลังจิต 3D ผมได้กล่าวไว้ถึงลักษณะโมเดล ไว้ อย่างลึกซึ้ง ได้แก่โค้ชอย่างลึกซึ้งคลื่นความถี่กระแสจิตใต้สำนึกและสมาธิผมเคยอธิบายไว้อย่างละเอียด จะไม่ขออธิบายซ้ำถ้าคุณผู้อ่านสนใจก็ไปอ่านที่หนังสือโค้ชพลังจิต 3D โดยตรง เพราะสมบูรณ์มีรายละเอียดจะสำหรับ ให้สำหรับปฏิบัติด้วยตัวเองส่วนโค้ชพลังจิต 5D คือเล่มนี้ เป็น dimension เพิ่มเติมสร้างโครงสร้าง2ส่วนเกิดขึ้นเป็นลักษณะโมเดลดังนี้ลักษณะโมเดลของพลังจิต 3D โมเดลที่1ก็คือวางน้ำหนักไว้ที่โค้ชพลังโค้ชอย่างลึกซึ้ง 50% คลื่นความถี่กระตุ้นจิตใต้สำนึก 20% สมาธิ 30% แต่สำหรับในลักษณะของโมเดลโค้ชพลังจิต 5D โมเดลที่2จะวางน้ำหนักเอาไว้ที่โค้ชอย่างลึกซึ้ง 30% ความถี่ปรับจิตใต้สำนึก 20% สมาธิ 15% แล้วเพิ่มอีก2อันคือกระตุ้นจิตใต้สำนึก 15% และอันสุดท้ายคือกระตุ้นจิตเหนือสำนึก 20% มันก็จะเป็นเหมือนเป็นดาว 5 แฉกเพิ่มขึ้นมาปัจจุบันก็มีการพิสูจน์และยอมรับว่าจิตใต้สำนึกมีผลต่อชีวิตของเราตั้งแต่เกิดจนตายมนุษย์เราอยู่ภายใต้กลไกเหล่านี้ผู้เชี่ยวชาญมากมายก็นำทฤษฎีภูเขาน้ำแข็งมานำเสนอจากข้อมูล ต่างๆที่นำเสนอกันมา นอกจากนี้แล้วสิ่งที่ ผมเห็นไกลกว่านั้นก็คือในภูเขาน้ำแข็งเนี่ยยังมีความเข้าใจชีวิตคือเป็นภูเขาน้ำแข็งที่เปลี่ยนตัวเองได้นั่นคือภูเขาน้ำแข็งก้อนสุดท้ายที่พลิกตัวจากข้างล่างขึ้นข้างบนน้ำแข็งก้อนสุดท้ายที่เป็นคือตัวตนที่แท้จริงจากโมเดลโค้ชพลังจิต 5D เนี่ย2ตัวหลังคือจิตใต้สำนึกกับจิตเหนือสำนึกเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ หากใครได้ชมซีรีส์เรื่องพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกทางช่อง Workpoint Digital ที่เคยนำมาเสนอตามเนื้อเรื่องจะเห็นว่าพระเจ้าสิทธัตถะเป็นมกุฎราชกุมารผู้สืบทอดราชบัลลังก์มีพระชายาที่แสนดีและงดงามมีชีวิตอยู่ในวังอย่างมีความสุขไม่ได้ลำบาก ไม่ได้พบความทุกข์แต่อย่างใดแต่ด้วยความที่ท่านเข้าใจชีวิตและต้องการค้นหาสัจธรรมแห่งการมาเกิดบนโลกนี้ท่านจึงแสวงหาแก่นแท้ของชีวิตด้วยการออกบวชนี่คือจิตเหนือสำนึกนั่นเองขอให้เข้าใจว่าจิตเหนือสำนึกเกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนไม่ใช่เฉพาะเจ้าชายสิทธัตถะพระพุทธเจ้าของเรา ในชาติในที่สุดเท่านั้นในกระบวนการของการโค้ชพลังจิต 5D เราจำเป็นต้องปลูกฝังจิตเหนือสำนึกให้เกิดขึ้นเพื่อลบล้างความเข้าใจของจิตสำนึกซึ่งผมใช้วิธีการเปิดรหัสจิตด้วยการวิธีการ jumping ไปยังผู้ที่มารับการโค้ชพลังจิตผู้ที่ถูกโค้ชจะเกิดการ spark เกิดการเชื่อมต่อของจิตจิตของผู้มารับการโค้ชจะเปิดออกช่วงวินาทีนะผมจะใส่ความเชื่อของจิตที่เหนือสำนึกใส่ความเข้าใจชีวิตที่ยอดเยี่ยมผู้มาโค้ชก็จะรับการโค้ชก็จะหลุดไปจากความเชื่อเดิมโดยสิ้นเชิงการบรรลุถึงความจริงแท้ของผมไม่ได้หมายถึงการตรัสรู้อันเป็นความหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาแต่หมายถึงการเข้าใจชีวิตในแบบปุถุชนการมองเห็นมุมมองของชีวิตที่เหนือกว่าชีวิตเก่าๆที่เคยเป็นอยู่เป็นการค้นพบตัวตนใหม่ที่สูงกว่า การค้นพบสัจธรรมยุคไซเบอร์ก็คือการมีชีวิตอยู่ ในโลกนี้อย่างสมบูรณ์และสมดุล